สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคล Lucky Number นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ โดยจะพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิ้นปีนะคะ แล้วก็จะใช้ดาวตรีเทพนะคะได้แก่ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวราหูเป็นหลักสำคัญในการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมนะคะสำหรับดาวใหญ่ทั้ง3นะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ในช่วงครึ่งปีหลังก็จะมีเรื่องของการยกย้ายเรือน เปลี่ยนราศีนะคะ มีทั้งถอยหลังมีบางจังหวะก็เดินหน้าได้นะคะ ดาวใหญ่พอยกพอย้ายแต่ละทีก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตานะคะ เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องใหญ่ๆนะคะ ทั้งดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสจะโคจรถอยเข้าไปอยู่ในเรือนเสียนะคะ นั่นก็คือเรือนอรินะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนากรกฎมีอุปสรรคมีปัญหามีติดขัดอยู่บ้างนะคะ แต่ในความโชคร้ายก็ต้องบอกว่าท่านเป็นราศีที่มีความโชคดีเข้ามา เพราะว่าดาวเล็กๆนะคะ อย่างดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์นะคะ 3 ดวงนี้เขากลับเดินในเรือนดีนะคะ ก็เลยมาช่วยลดทอนในส่วนที่เสียหายลงไปนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะ การงานในครึ่งปีหลังนะคะ ดาวการงานของท่านจะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ บอกเลยว่างานของคนกรกฎอยู่ในระดับที่สบายใจได้นะ อาจจะมีปัญหามีติดขัดบ้าง แต่ว่าผ่านไปได้นะคะ ไม่ได้แย่มากมาย มีเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จเข้ามา ส่วนการเงินโชคลาภก็ต้องบอกว่าดียาวๆไปถึงท้ายปีเลยนะคะ โชคก็จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 24 ตุลานะคะ เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าการเงินดีมากนะคะ ทั้งดาวอาทิตย์ดาวศุกร์โคจรได้มุมที่ดีนะ ให้ลาภให้ผลให้การเงินมีความมั่นคง มีเงินไหลเข้ามานะคะ ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถจะได้ในสิ่งที่หวังนะคะ ช่วงนี้โชคลาภดีขึ้น การเงินโอเคขึ้น กิจการทำกำไรนะคะ ค้าขายก็มีลูกค้าซื้อไม่หยุดหย่อน นี่ก็จะเป็นผลดีของดาวดวงเล็กๆในช่วงครึ่งปีหลังนะคะแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าดาวใหญ่เขาให้ผลรุนแรงนะคะ และทีนี้นะเขาจะย้ายกลับไปอยู่ในอริ เรือนปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็ขอเริ่มจากดาวเสาร์ก่อนนะคะ ดาวเสาร์ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะก็จะกลับไปโคจรอยู่ในราศีธนูนะซึ่งเป็น ภพของอริปัญหาอุปสรรคศัตรูนะคะดาวเสาร์เดิมเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะที่แปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองทีนี้ปัตตนิไปอยู่ในอริก็จะแปลได้คร่าวๆนะคะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีความกังวลความเครียดความทุกข์ใจในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคิดมากนะคะกังวลอยู่กับปัญหาเก่าๆที่ยังคาราคาซังนะคะอาจจะมีปัญหาที่ยังแก้ไม่จบวนกลับมาให้ต้องทุกข์ใจอีกคนมีคู่คนมีความรักมีครอบครัวนะคะก็ยังเป็นเรื่องของปัญหาเก่าๆเดิมๆถอยกลับมาให้ต้องอึดอัดใจอีกครั้งนะคะบางทีมันจะเป็นเรื่องของข้อสัญญาปัญหาหนี้สินเก่าๆนะคะข้อดีอย่างหนึ่งนะคะของดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์ถึงแม้เขาจะไปอยู่ในเรือนเสียก็กลายเป็นว่าเขาอ่อนแรงอ่อนกำลังลงนะคะถามว่ายังมีผลอยู่ไหมมีนะคะแต่ไม่ถือว่ารุนแรงมากเพราะว่าถูกลดทอนกำลังลงไปนะคะยิ่งย้ายกลับมาอยู่ในราศีธนูแล้วมีดาวราหูเดิมซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เล็งมาตรงนี้ถือว่าราหูก็มาช่วยได้มากทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ทายแบบโอ้โหไม่มีปัญหาราบรื่น 100% คงเป็นไปไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนเสียทุกข์ไหมทุกข์นะคะแต่ว่าไม่ได้ทุกข์มากมายขนาดนั้นในส่วนความหมายดีๆก็มีนะคะเวลาที่เสาร์มาอยู่ในอาริก็จะกลายเป็นว่าอะไรที่เสียหายไปแล้วอะไรที่พลาดไปแล้วนะคะท่านมีโอกาสนะคะที่จะสามารถกลับไปแก้ไขให้ดีกว่าเดิมได้มีโอกาสจะได้ผลประโยชน์จากของเก่าๆสิ่งของเก่าๆนะคะมีโอกาสได้รับมรดกพินัยกรรมนะคะแล้วก็จะมีกำลังทางจิตใจที่เข้มแข็งในการที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคมากขึ้นอดทนมากขึ้นนะคะกล้ามากขึ้นนะคะดาวใหญ่เวลาอยู่ในอริจะไม่ท้อแท้เหมือนอยู่ในมรณะอยู่ในวินาศนะคะกลายเป็นว่าเข้มแข็งมากกว่าเดิมอยากจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยซ้ำนะคะยิ่งจะมีดาวพฤหัสนะคะมาอยู่ร่วมด้วยก็กลายเป็นว่าท่านจะมีความกล้าที่จะต่อสู้นะคะและเมื่อผ่านการต่อสู้ดิ้นรนถึงที่สุดแล้วนะคะจะมีเรื่องของความสำเร็จและก็ผลตอบแทนจากการกระทำรออยู่ภายหลังนั่นเองนะคะ ในส่วนของดาวพฤหัสเองก็จะย้ายกลับเข้ามาอยู่ในราศีธนูเช่นกันนะคะเขาจะกลับมาช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญนะคะ เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวคุ้มโทษ คุ้มภัยนะคะ ย้ายกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง อยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง อยู่ในตำแหน่งที่มีพลัง ถึงแม้ว่าจะเป็นภพอริเรือนอรินะ แต่ว่าอาจารย์มองว่าตรงนี้กลับดีนะคะ เพราะว่าถึงจะอยู่ในอริ แต่ว่ามันเป็นบ้านของตัวเองนะคะ อยู่ในขอบเขตของตัวเอง พฤหัสในอริเนี่ย ในตำราเขาหมายถึงการใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็แปลว่าท่านมีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหา แก้ไขสถานการณ์อุปสรรคต่างๆได้อย่างเต็มที่ และก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ด้วย พฤหัสคู่เสาร์เป็นดาวคู่อรินะคะ แต่มันคือคู่ที่หมายความว่าท่านต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองนะ พึ่งพาคนอื่นน้อยมากนะคะ ก็ต้องอาศัยตัวเอง อาศัยกำลังของตัวเองนี่แหละในการที่จะผลักดันตัวเองให้ก้าวต่อไป ถามว่าหนักไหมเหนื่อยไหมลำบากไหมต้องบอกว่ามีแน่นอนนะ ภาระชีวิตในช่วงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ในช่วงที่ดาวใหญ่เขาอยู่ในภพเสีย ดาวดวงเล็กๆกลับให้คุณนะคะ อย่าลืมแล้วก็ให้โชคกับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างดี มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าช่วงครึ่งปีหลัง ยังไงก็เป็นช่วงเวลาเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการที่จะได้กอบโกยในเรื่องของความสำเร็จเงินทองทรัพย์สินต่างๆ เพราะว่ายังมีดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวราหูนะคะ ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งความลุ่มหลง ให้ผลที่รุนแรง ให้ผลที่รวดเร็วนะคะ ปุบปั๊บก็มาเลย ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนตลอดนะคะ เป็นดาวที่เวลาให้เยอะ แต่เวลาเสียก็เสียเยอะเหมือนกันนะคะ มันมีทั้งดีทั้งเสียนะคะ ในส่วนที่ดีก็ดีมาก ดังนั้นก็ต้องพยายามคุมให้ได้ คอนโทรลให้ได้นะคะ ดาวราหูจะยกย้ายจากราศีมิถุนเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ลาภะเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ เป็นเรื่องของความสำเร็จ เป็นเรื่องของสิ่งที่ได้มาโดยง่ายนะคะ ราหูย้ายรอบนี้ แปลว่าจะนำโชคใหญ่มาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะ เพราะเมื่อดาวราหูจรเข้าพบลาภะ แล้วก็ลาภะถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ดี หลังจากที่ต้องเจออุปสรรคปัญหามามากมายเป็นเวลานานนะจากนี้ไป ก็ถึงโอกาสของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ที่มีโอกาสที่จะได้พบความสำเร็จนะคะ จะมีโชคใหญ่เข้ามา แล้วก็จะมีโชคดีเล็กๆน้อยๆเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ มีคนให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ มีผลประโยชน์ มีกำไร มีความสำเร็จแบบคาดไม่ถึง การค้าขายได้กำไรดีนะคะ มีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนจากมิตรสหาย ดาวราหูเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ อาจจะฟังดูน่ากลัวนะคะ มรณะลาภะหมายถึง มีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากของเก่านะผลงานเก่าๆผลประโยชน์เก่าๆที่ทำเอาไว้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์มรดกทรัพย์สินพินัยกรรมเงินประกันชีวิตประกันภัยต่างๆมีโอกาสที่จะได้เงินเก่าๆทรัพย์เก่าๆกลับคืนมานะคะหรือคนเก่าๆของเก่าๆเนี่ยแหละจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จมรณะในอีกความหมายนะคะยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะคือการเดินทางไกลก็จะส่งผลให้ชาวกรกฎหลายๆท่านนะคะหลังวันที่ 10 กันยายนเป็นต้นไปจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะอาจจะต้องเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เปลี่ยนคนรักใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในตัวเองจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเพราะว่า ทั้งในเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายต้องบอกว่าเปลี่ยนรอบนี้เปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วรวยนั่นเองนะคะ ภาพรวมชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎในปี 2563 ช่วงครึ่งปีหลังก็ขอสรุปแบบสั้นๆง่ายๆเข้าใจเลยนะคะว่าการเงินดีมีโชคลาภมีโชคใหญ่เข้ามานะคะแล้วก็ท่านมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตแต่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะคะถามว่ามีไหมปัญหาอุปสรรคมีแต่เอาตัวรอดได้ผ่านได้ด้วยแรงกายแรงใจด้วยตัวเองนี่แหละค่ะ ส่วนตัวเลขมงคลเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎไปจนถึงช่วงปลายปีนะคะอาจารย์ก็ขอแนะนำดังนี้นะคะก็จะได้แก่เลข 6 26 45 59 61 86 และก็เลข 92 นะคะยังไงลองหาแบงค์หาธนบัตรนะคะที่ลงท้ายด้วยตัวเลขเหล่านี้นะคะเอาเลขที่เราชอบนะคะเป็นแบงค์20 50 ก็ได้นะไม่ต้องแบงค์ใหญ่มากแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหาให้ครบทุกเลขใส่กระเป๋าไว้เป็นขวัญถุงนะคะไว้เรียกทรัพย์เสริมโชคหรือถ้าอยากจะซื้อสลากกินแบ่งแล้วยังคิดเลขไม่ออกหาเลขไม่ได้ก็สามารถที่จะใช้เลขเหล่านี้เป็นแนวทางได้เช่นกันนะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือกดติดตามกดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ